ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมีทางด้านของผลปีศาจมาแจกแบบฟรีๆแล้วก็จะมีทางด้านของโค้ดมาแจกแบบฟรีๆนะครับก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับที่แบบว่าแอดมินเพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับก็เป็นทางด้านของเกม Roblox เป็น map Blox Fruits นะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับขอโค้ดใหม่มาตลอดเลยนะครับว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตโค้ดใหม่มาบ้างพี่นะครับตอนนี้มีโค้ดเก่าเยอะมากๆเลยนะครับอยากได้โค้ดใหม่นะครับก็คือจัดไปเลยละกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดใหม่ให้นะครับเนาะโค้ดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ตามหาโค้ดใหม่มานานนะครับเนาะก็ต้องเป็นทางด้านของคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะมีโค้ดใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแล้วก็มีผลปีศาจนะครับเนาะมาแจกให้แบบฟรีนะครับก็ตามสัญญาเลยนะครับเนาะพี่ทำคลิปทีไรพี่จะแจกผลปีศาจทุกครั้งนะครับใครที่แบบว่าไม่อยากพลาดนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้นะครับและ เอฟ ซี คนใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่นะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง สี่หมื่นเก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลช้างถาวรแบบฟรีๆหนึ่งผลนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้แจกไปแค่ผลเดียวเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่ามีคลิปหนึ่งถึงนะครับแต่พี่อยากแจกอีกนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็คือเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของช่องพี่เองนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์ดูคลิปให้จบแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าโคตรง่ายนะครับเนาะกติกาก็ไม่ได้ยากนะครับกติกาก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปแจกโค้ดพี่ขอแจกผลปีศาจก่อนเลยละกันนะครับก็คือวันนี้ที่พี่จะมาแจกนะครับก็เป็นทางด้านของผลเสือนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลเสือนะครับเนาะก็คือยอดเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะครับเนาะก็คือยอดดูเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะครับพี่จะแจกเองนะครับก็คือแบบว่ามีคนดูเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะครับเนาะก็คลิปนี้ยังไงก็แจกแน่นอนนะครับเพียงแต่ทุกคนดูคลิปให้จบกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลเสือแบบฟรีๆไม่ต้องทักหาพี่นะครับเดี๋ยวพี่ทักหาเองนะครับทิ้งช่องติดต่อให้พี่หนึ่งช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook ไลน์ หรือว่า WhatsApp อะไรก็ได้นะครับเนาะที่พี่ติดต่อหาได้หนึ่งช่องทางนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องทำตามกติกานิดนึงนะครับเนาะก็กติกาก็ไม่ได้ยากนะครับเนาะก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกติกาของช่องเรานะครับเนาะก็เป็นแบบว่า มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับ แล้วก็ผลต่อมาก็เป็นทางด้านของผลสร้างแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลสร้างแบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ดูคลิปจบแล้วก็พี่ไม่ได้ให้โหวตนะครับเนาะก็คืออยากได้ผลอะไรพิมพ์ชื่อผลที่อยากได้นะครับเนาะและคอมเมนต์ในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าในสิ่งที่ควรคอมเมนต์นะครับเนาะและพี่จะไปอ่านนะครับอันไหนโดนใจก็คือจะทักหาและแจกให้เลยอย่าลืมทิ้งหนึ่งช่องทางให้พี่ติดต่อหาได้นะครับเนาะและคนที่ทักมานะครับพี่จะไม่ค่อยตอบนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินต่อวันนะครับก็คือเป็นพันเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคนทักมาเป็นพันเลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไม่ตอบดีกว่านะครับเนาะถ้าพี่สนใจคนไหนเดี๋ยวพี่ตอบให้เองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจนะครับแล้วก็วันนี้พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีโค้ดมาแจกนะครับเนาะสำหรับโค้ดคนถามมาเป็นแบบไหนนะครับก็คือตอนนี้พี่ขึ้นให้อยู่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าการแจกโค้ดพี่ไม่ต้องลีลาอะไรมากนะครับก็คือตอนนี้พี่ขึ้นให้แล้วนะครับเนาะก็อยู่กลางหน้าจอแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับเนาะก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับโค้ดก็เขียนคำว่า new นะครับเนาะก็เป็นว่าโค้ดใหม่นะครับทุกคนก็คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ขึ้นให้แล้วนะครับทุกคนถามว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับเนาะโค้ดผลปีศาจหรือว่าโค้ดดาบหรือเปล่านะครับหรือว่ารถอะไรนะครับเนาะไม่ใช่รถนะครับก็คือโค้ดอะไรนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกได้เลยนะครับว่าโค้ดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับและเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดในตอนนี้ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนี้นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับเนาะเอาไปใส่ได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครคนไหนเอาไปใส่แล้วไม่ได้นะครับเนาะมากดยกเลิกติดตามพี่ได้เลยนะครับพี่กล้ารับประกันเลยนะครับเนาะว่าใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นโค้ดคุณ เอ็กซ์ พี นะครับสำหรับคนที่เคยใส่ไปแล้วก็จะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยใส่จะใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านโค้ดเก่านะครับเนาะที่แบบว่ามาอัปเดตให้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ามีโค้ดเก่าๆด้วยนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ใช้นะครับเนาะสำหรับบางคนนะครับก็คือคนที่แบบว่าเพิ่งสร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นใหม่นะครับเนาะแนะนำก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้ละกันนะครับก็มี ยี่สิบ กว่าโค้ดนะครับเนาะก็มีทางด้านโค้ดคุณ เอ็กซ์ พี โค้ดรีสแต็กนะครับโค้ดยารักษาโค้ดเงินนะครับเนาะก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับพี่ขึ้นให้กลางหน้าจอนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะใส่เสียงเพลงให้ละกันนะครับเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรนะครับมันมีแต่โค้ดทั้งคลิปนะครับเนาะก็ไปเจอกันท้ายคลิปดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับว่าท้ายคลิปมีอะไรบ้างนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วก็มีของฟรีอะไรบ้างนะครับแต่จังหวะนี้พี่ขอใส่คลิปเพลงไปแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าเสียงเพลงไปแล้วกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมเอาโค้ดไปใส่ด้วยละกันนะครับ
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride.
Gotta move my body, body, move my body, body. On my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Ain't nobody inside, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves finding a way. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in the happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาแจกในส่วนผลปีศาจแล้วนะครับเนาะเราก็มาแจกโค้ดตามคำขอแล้วนะครับก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็ทำตามสัญญาเลยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ดูคลิปไม่จบแล้วก็คอมเมนต์นะครับเนาะคอมเมนต์หน่อยโดนใจก็ รับไปเลยละกันนะครับเนาะก็ง่ายๆแบบนี้นะครับกติกาก็ไม่ได้ยากนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องสนับสนุนนะครับเนาะก็คือพี่ไม่อยากเสียตังค์นะครับเนาะก็คือไม่อยากให้ทุกคนเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเพียงแต่ทุกคนดูคลิปให้จบกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับว่าจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย